ฮัลโหล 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 ผู้สาวกินข้าวแล้วบ่ สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ผมนายฟาเลสนะครับนายฟาเลส ฟาเลส ฟาเลสเต้ โอเค วันนี้ก็อยู่กับสรุป Dragonball Super อี พี ที่ หกสิบแปด นะครับ อ่า ก็จะเป็นตอนจงออกมาเทพเจ้ามังกร ใครกันแน่ที่จะได้ขอพรกันนะครับผม ก็ ซับไทยน่าจะออกมายังไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็เปิดเรื่องขึ้นมาด้วยการที่บูมากำลังทดลองใช้เครื่อง Time Machine ที่ตนสร้างขึ้นมา โดยใช้เชื้อเพลิงของ Time Machine ที่เป็นของแข็งสีน้ำเงิน ในโลกของเจ้าพิภพหรือท่านไคโอ โกคูกำลังทานข้าวอย่างอร็ดอร่อย ระหว่างนั้นโกคูต้องพูดถึงการคืนชีพของท่านไคโอ แกกอรี่ และบาบูส แล้วโกคูก็ให้สัญญาว่าจะคืนชีพทั้งสามคนให้ได้ แล้วก็ได้ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปยังห้องทดลองของบูมา บูมาตกใจและถามโกคูว่ามาทำอะไรที่นี่ โกคูบอกว่าอยากได้ดราก้อนเรดาร์เพื่อที่จะหา Dragonball และบูมาก็นำดราก้อนเรดาร์มาให้ หลังจากนั้นโกคูก็ออกตามหา Dragonball ทันที บิลและวิสได้เดินทางมาพบกับบูมาและแน่นอนว่าจุดประสงค์หลักของการที่มาหาบูมาก็คงไม่พ้นเรื่องอาหารแน่นอน บูมาจึงพาบิลและวิสไปที่ร้านอาหารปู โกคูตามหา Dragonball ครบแล้วจึงได้เรียกเทพเจ้ามังกรออกมา แล้วก็เริ่มที่จะขอพร เทพเจ้ามังกรบอกว่าตอนนี้เหลือพรเพียงแค่สองข้อ เพราะคราวที่แล้วพวกเจ้าขอไปข้อหนึ่ง ในขณะที่โกคูกำลังจะขอพรหมายเลขสิบแปดพุทธเต่าแล้วก็อูรอนก็ได้เดินทางมาหาโกคูทันที มาอย่างรวดเร็ว เร็วมาก <laughs> ไม่รู้มาจากไหน ทั้งสี่คนเริ่มโต้เถียงกันว่าใครกันแน่ที่จะได้ขอพร ปิลาฟที่หลบอยู่ด้านหลังต้นไม้ก็ได้โอกาสจะเข้าไปขอพรตัดหน้า แต่ทว่ากลับถูกทั้งและโกเทนบินชนเสียก่อน ทั้งหกคนจึงเจรจากันอีกครั้ง ในขณะนั้นเองโกฮังก็บินเข้ามาหาโกคูแล้วบอกว่าปังไม่สบาย ไม่รู้เป็นอะไรขนาดเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ยังไม่หายสักที โกฮังจึงอยากขอพรให้ปังนั้นหายป่วย ทุกคนจึงเห็นด้วยแล้วก็ให้โกฮังขอพร หลังจากที่โกฮังขอพรเสร็จพรจึงเหลือเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้น ทั้งหกคนจึงเจรจากันอีกครั้ง และในขณะนั้นเองปิลาฟก็ฉวยโอกาสเข้าไปขอพรเพื่อตัดหน้า แต่ว่าบูมาก็เดินทางมาถึงและถามโกคูว่ายังเหลือพรอีกไหม โกคูยังตอบว่าเหลืออีกข้อนึง หลังจากนั้นบูมาก็ถามทุกคนว่าทุกคนอยากจะขอพรอะไรกัน เริ่มด้วยหมายเลขสิบแปดที่อยากจะขอให้คุริลินกับมารอนจังนั้นมีความสุข บูมาที่บอกว่าคุริลินน่ะแค่ได้อยู่กับมารอนจังและหมายเลขสิบแปดก็มีความสุขแล้ว แค่นี้คุริลินก็ไม่อยากได้อะไรมากกว่านี้อีกแล้ว หมายเลขสิบแปดเข้าใจและกลับไปหาคุริลินทันทีพร้อมกับเงินที่บูมาให้ไป เห็นไหม หลักๆเนี่ยไม่ใช่คุริลินมีความสุขนะ หลักๆคืออยากได้เงิน บูมาถึงถามผู้เต่าว่าอยากได้อะไร แล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่าผู้เต่านั้นอยากได้สาวๆมารอบตัว บูมาจึงจัดพิตตี้ให้อย่างสวย ผู้เต่าไม่รอช้ารีบกระโดดเข้าไปหาทันที ต่อมาบูมาจึงถามทั้งและโกเทนว่าอยากจะขอพรอะไร แต่ได้ว่าทั้งคู่นั้นยังไม่รู้ว่าจะขอพรอะไร และสุดท้ายบูมาจึงทำข้อตกลงกับโกคูว่าถ้าหากหาแร่นี้ได้ ก็จะให้ขอพร โดยแร่ที่ว่านี้คือพลังงานที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงให้ Time Machine โดยจะต้องไปหาแร่นี้ได้ที่ใต้โลกเท่านั้น โกคูจึงบอกว่าถ้าลงไปใต้โลกเราจะไม่เป็นอะไรเหรอ บูมาจึงบอกว่ามีเสื้อกันความร้อนอยู่เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอก โกคูก็ตกลงและเดินทางไปหาแร่นั้นทันที บิลก็ได้วาร์ปไปหาโกคูที่ใต้โลก แล้วก็ได้ถามโกคูว่ามาทำอะไรที่นี่ โกคูตอบว่าก็มาหาแร่นี้ไงล่ะ และบิลกับวิทและโกคูก็ได้วาร์ปกลับมา บิลจับได้ว่าบูมานั้นกำลังสร้างเครื่อง Time Machine จึงทำลายเครื่อง Time Machine ทิ้งทันที ในขณะนั้นโกคูกำลังจะขอพรจากเทพเจ้ามังกร แต่จู่ๆด้วยความที่บิลอยู่ใกล้ๆ จึงทำให้เทพเจ้ามังกรนั้นอึดอัดและทนไม่ไหว เพราะเกรงกลัวเทพเจ้าบิลมาก เทพเจ้ามังกรจึงได้กลับไปเป็น Dragonball แล้วก็กระจายไปทั่วโลกอีกครั้ง โกคูจึงไม่ได้ขอพรอะไรเลย และท่านไคโอก็ยังไม่ได้คืนชีพเหมือนเดิม ก็เป็นการจบตอนนะครับผมสำหรับ Dragonball Super อี พี ที่ หกสิบแปด จงออกมาเทพเจ้ามังกร ใครกันแน่ที่จะได้ขอพรกันนะฮะผมอ่ะที่เห็นเป็นยังไงกับการแย่งกันขอพรของหกคนนี้นะครับผม คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม ตอนหน้าก็จะเป็นครบรอบ สามสิบ ปี ของ Dragonball แล้วก็ สามสิบห้า ปีของ ดอกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่นะครับผมก็เลยจะมีตอนที่ว่าโกคู วี เอส อาราเล่โลกจะถึงการอวสานเพราะการต่อสู้ครั้งนี้นะครับผมอาจารย์ ก็จะเป็นยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนนี้ก็สวัสดีครับผมจีจีบาย